สวัสดีครับ สมองไม่หยุดโต คุณกำลังคิดจะลาออกจากงาน เพื่อทำในสิ่งที่รักหรือเปล่า แต่ยังลังเล ไม่แน่ใจว่านั่นคือทางที่ใช่จริงไหม คลิปนี้จะช่วยคุณหาคำตอบ ผ่านแนวคิดอิคิไกจากญี่ปุ่น ที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายคน ให้เจอจุดสมดุลของความสุขและความมั่นคง เราจะพาคุณไล่เรียง 4 คำถามสำคัญ ที่คุณต้องตอบให้ได้ก่อนจะตัดสินใจลาออก เพื่อไม่ให้การเริ่มต้นใหม่เป็นแค่การหนี แต่เป็นการวางแผนที่มั่นคงและมีความหมาย คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เห็นเส้นทางชัดขึ้น และรู้ว่าจะเดินต่อยังไงให้ไม่พัง ถ้าคุณกำลังอยู่ตรงทางแยก คลิปนี้คือแผนที่ที่จะช่วยให้คุณเลือกเส้นทางได้อย่างมั่นใจที่สุด ก่อนอื่นเรามารู้ก่อนอิคิไกคืออะไร อิคิไกคือแนวคิดจากญี่ปุ่นที่แปลว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ เป็นการหาจุดตัดของ 4 สิ่งได้แก่ สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สร้างรายได้ เมื่อคุณเจอจุดร่วมของทั้ง 4 สิ่งนี้ คุณจะได้งานที่มีทั้งความสุขและความมั่นคง อิคิไกไม่ใช่แค่เรื่องอาชีพ แต่เป็นแนวทางการใช้ชีวิตที่มีความหมาย มันช่วยให้คุณตื่นขึ้นมาอย่างมีแรงบันดาลใจในทุกวัน และรู้สึกว่าชีวิตนี้มีคุณค่า ทั้งกับตัวเองและคนอื่น ลองมาฟัง 4 คำถามสำคัญ ที่จะทำให้ตัดสินใจได้มากขึ้น 1. ทำสิ่งที่คุณรัก มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ในขณะที่นั่งทำงานประจำ ก็รู้สึกว่าใจมันไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ความสุขลดลง พลังหมดเร็ว และแอบคิดกับตัวเองบ่อยๆ ว่าถ้าได้ทำในสิ่งที่เรารักคง จะมีความสุขมากกว่านี้ จึงเริ่มมีคำถามว่า เราควรลาออกเพื่อไปทำในสิ่งที่รักไหม แต่ก่อนจะตัดสินใจแบบนั้น สิ่งที่ต้องถามกับตัวเองไม่ใช่ แค่ว่าเรารักมันหรือเปล่า แต่ต้องถามต่อด้วยว่าสิ่งนั้นทำเป็นอาชีพได้ไหม อยู่รอดได้ไหม และมีโอกาสเติบโตหรือเปล่า สิ่งที่คุณรักคืออะไร คำถามนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่ในทางปฏิบัติกลับไม่ง่ายเลย หลายคนตอบว่า ชอบวาดรูป ชอบทำอาหาร หรือชอบถ่ายภาพ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองรักอะไร เพราะไม่เคยลองอย่างจริงจัง จุดนี้เองที่ความเข้าใจผิดเริ่มเกิดขึ้น หลายคนหลงไหลในภาพในหัว มากกว่าความเป็นจริง เช่น คิดว่ารักการเปิดคาเฟ่เพราะดูมีเสน่ห์ แต่มองข้ามความเป็นจริงที่ว่า เบื้องหลังมีการจัดการต้นทุน วัตถุดิบ ลูกค้า และแรงกดดันด้านยอดขายทุกวัน ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ ก็เสี่ยงสูงที่จะผิดหวังและหมดไฟเร็วมากกว่ามีความสุข จะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรารักคือของจริง คำตอบคือ ให้ลงมือทำก่อน แล้วดูว่าเรายังรักมันอยู่ไหมเมื่อเจอกับความยาก ไม่ใช่แค่เวลาสนุกเท่านั้น ยกตัวอย่างจริงจากคนที่เคยเป็นวิศวกร แต่รักการถ่ายภาพมาก จนใช้เวลาหลังเลิกงานไปถ่ายภาพทุกวัน อัพลงโซเชียล มีคนติดตาม มีคนจ้าง จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจลาออก เพราะรู้ว่าสิ่งที่รักกลายเป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีและสร้างรายได้จริง ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เพราะเขาลองแล้ว และผ่านช่วงเวลาที่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย การจัดการเวลา และความไม่แน่นอน เขาจึงมั่นใจว่านี่คือเส้นทางที่ไปต่อได้ ไอเดียของอิคิไกช่วยได้มากในจุดนี้ อิคิไกคือการหาจุดร่วมของ4อย่างได้แก่ สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่คุณสามารถหารายได้จากมันได้ หลายคนมักหยุดอยู่แค่ข้อแรกคือสิ่งที่รัก แต่ละเลยอีก3ข้อที่เหลือซึ่งสำคัญมากไม่แพ้กัน หากคุณรักการร้องเพลงแต่ไม่ฝึกฝนให้เก่ง ไม่รู้จักตลาด หรือไม่มีช่องทางหารายได้ ก็จะกลายเป็นความรักที่ทำให้ทุกข์ใจมากกว่ามีความสุข การจะลาออกจากงานประจำ จึงต้องถามตัวเองให้ชัดเจนว่า งานใหม่ที่อยากทำพาคุณอยู่รอดได้ไหม ถ้ามันสร้างรายได้ไม่พอ คุณพร้อมจะกลับไปทำงานแบบเดิมหรือเปล่า คุณมีเงินเก็บรองรับระหว่างเปลี่ยนผ่านไหม และพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนในระยะยาวหรือเปล่า เพราะความจริงคืองานที่เรารักอาจไม่ได้ง่าย และการเริ่มใหม่ต้องใช้พลังใจสูงมาก ถ้าไม่มีวินัยหรือความเข้าใจที่แท้จริง ความรักนั้นอาจกลายเป็นความล้มเหลว ยกตัวอย่างจากนักเขียนชื่อดังอย่างฮารุกิ มูราคามิ ที่ลาออกจากการเปิดบาร์แจ๊สเพื่อมาเป็นนักเขียนเต็มตัว เขาไม่ได้ตัดสินใจทันที แต่ทดลองเขียนตอนกลางคืนอยู่เป็นปีๆ จนมีสำนักพิมพ์สนใจ และเขามั่นใจว่าตัวเองพอจะอยู่รอดกับอาชีพนี้ได้ เขาจึงลาออก นี่ไม่ใช่การหนีงานประจำ แต่คือการวางแผนอย่างมีเหตุผล เพื่อเปลี่ยนผ่านไปยังสิ่งที่เขารักจริงและทำได้ดี การลาออกไปทำในสิ่งที่รักไม่ใช่เรื่องผิด แต่หากตัดสินใจด้วยความฝันเพียงอย่างเดียว โดยไม่คิดในเชิงเหตุและผลให้รอบด้าน ก็อาจกลายเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวในระยะยาวได้ การรักสิ่งหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ความเข้าใจในตัวเอง ความรู้ในตลาด ทักษะที่พัฒนา และความมั่นคงทางการเงิน เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ความรักนั้นเติบโตเป็นอาชีพได้จริง และอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน 2. สิ่งที่คุณถนัด ก่อนจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำสิ่งที่เราถนัด หรือคิดว่าเป็นจุดแข็งของตัวเองจริงๆ เราควรถามตัวเองให้ลึกลงไป มากกว่าความรู้สึกว่าฉันน่าจะทำสิ่งนี้ได้ดี เพราะสิ่งที่เราถนัดไม่ใช่แค่ทักษะที่เคยทำได้ดีในอดีต แต่คือสิ่งที่สามารถนำไปต่อยอดในโลกจริงได้ มีคุณค่าต่อผู้อื่น และตอบโจทย์ชีวิตระยะยาว คำถามแรกที่ต้องเริ่มต้นคือสิ่งที่คุณถนัดคืออะไร นี่ไม่ใช่คำถามผิวเผินที่ตอบว่าเก่งพูด หรือเก่งเขียนแล้วจบ แต่มันต้องเชื่อมโยงกับหลักฐานจากประสบการณ์ เช่น เคยทำอะไรแล้วมีคนยอมรับหรือผลลัพธ์ชัดเจน คุณเคยจัดงานแล้วไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม คุณเคยช่วยเพื่อนวางแผนธุรกิจแล้วเขาเห็นคุณค่า จากไอเดียของคุณหรือเปล่า ลองสังเกตสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืน และมักจะมีคนกลับมาขอให้คุณช่วยเรื่องเดิมซ้ำๆ จากนั้นต้องถามต่อว่า ทักษะนี้เป็นจุดแข็งที่แตกต่างหรือโดดเด่นแค่ไหน เพราะบางครั้งเรารู้สึกว่าเราถนัด แต่หากทักษะนั้นไม่มีความโดดเด่นกว่าคนทั่วไป หรือไม่สามารถแปลงเป็นประโยชน์ในทางอาชีพได้ ก็อาจยังไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ตัวอย่างเช่น คุณอาจชอบแต่งหน้า แต่ในยุคที่ใครๆ ก็เรียนรู้การแต่งหน้าจาก YouTube ได้ การจะลาออกจากงาน เพื่อมาเป็น makeup artist ต้องถามต่อว่า คุณมีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น คุณสามารถสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้ไหม เหตุผลที่หลายคนเลือกลาออก ไปทำสิ่งที่ตัวเองถนัด เพราะพวกเขาเชื่อว่าการทำสิ่งที่เราชำนาญทำให้เกิดโฟกัส ความมั่นใจ และความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ผลลัพธ์ของงานจะดีกว่า เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังใช้ศักยภาพในแบบที่เต็มที่ และรู้ว่าเราไม่ได้ฝืนตัวเองทุกวัน คนที่ทำงานในสายที่ไม่ใช่ความถนัด จะใช้พลังงานมากกว่าปกติ เพราะต้องฝึกซ้ำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นธรรมชาติ ในขณะที่คนที่ทำงานตรงกับจุดแข็ง จะสามารถพัฒนาได้เร็วกว่า มีแรงจูงใจในตัวเองสูง และไม่รู้สึกหมดพลังง่าย มีตัวอย่างมากมายในสังคมที่ยืนยันเรื่องนี้ เช่นแจ็ค หม่า เคยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมาก่อน และแม้จะล้มเหลวหลายครั้ง เขาก็รู้ว่าจุดแข็งของเขาไม่ใช่เทคโนโลยี แต่คือการมองภาพรวม การสื่อสาร และการเข้าใจตลาด เขาจึงสร้างอาลีบาบา โดยดึงคนเก่งสายเทคโนโลยีเข้ามาร่วมงาน แล้วใช้ทักษะการสื่อสาร กับนักลงทุนเป็นตัวผลักดัน หรืออีกกรณีของผู้หญิงคนหนึ่ง ลาออกจากงานบัญชีที่มั่นคง เพื่อเปิดร้านขนมปังเล็กๆ เพราะเธอพบว่าเธอมีทักษะในการทำขนมแม่นยำ สม่ำเสมอ และลูกค้าประจำบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ขนมของเธอมีเสน่ห์เฉพาะตัว เธอเริ่มจากขายในหมู่บ้านก่อน พอเห็นความต้องการที่มั่นคงจึงค่อยขยายร้าน เพราะเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอถนัด สามารถแปลงเป็นรายได้จริง ไม่ใช่แค่ความชอบส่วนตัว แนวคิดอิคิไกช่วยให้เรากรองความถนัด ให้อยู่ในขอบเขตของสิ่งที่โลกต้องการได้อย่างมีเหตุผล หากสิ่งที่คุณถนัดตรงกับสิ่งที่คุณรัก และยังสามารถสร้างรายได้ และตอบโจทย์ตลาดได้ด้วย เมื่อนั้นการลาออกก็จะไม่ใช่เรื่องเสี่ยง แต่มันคือการเดินไปสู่พื้นที่ ที่คุณมีความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์มากกว่าคนอื่น และพร้อมจะสร้างคุณค่าระยะยาวได้จริง สุดท้ายนี้คำถามสำคัญก่อนลาออกจากงานประจำเพื่อไปทำสิ่งที่ถนัดคือ คุณได้ลองใช้ทักษะนั้น ในบริบทของโลกจริงมากพอหรือยัง มีคนอื่นมองเห็นคุณค่าทักษะนี้ไหม และคุณสามารถพัฒนาให้โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆได้ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ทั้งหมด คุณอาจจะไม่ได้แค่เปลี่ยนงาน แต่กำลังเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ไปสู่พื้นที่ที่คุณเหมาะสมอย่างแท้จริง 3. สิ่งที่โลกต้องการ เวลาคนพูดถึงการลาออก เพื่อทำในสิ่งที่รักหรือสิ่งที่ถนัด มักจะพูดถึงความรู้สึกภายในเป็นหลัก แต่มีอีกมุมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการถามตัวเองว่าสิ่งที่เราจะไปทำนั้น โลกภายนอกต้องการจริงๆ หรือเปล่า เพราะในความเป็นจริง ต่อให้เรารักแค่ไหน ถ้าไม่มีใครต้องการ มันก็ยากที่จะยืนระยะได้ในโลกใบนี้ การทำสิ่งที่โลกต้องการ จึงเป็นเสาหลักอีกต้นในแนวคิดอิคิไกที่ทำให้ความฝันไม่ลอยอยู่บนอากาศ แต่กลายเป็นสิ่งที่ยั่งยืนได้จริง สิ่งที่โลกต้องการไม่ใช่ แค่เรื่องใหญ่ระดับโลกเสมอไป ไม่จำเป็นต้องเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลก หรือเทคโนโลยีสุดล้ำ แต่อาจหมายถึงสิ่งธรรมดาเล็กๆ ที่ช่วยให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น คนที่มีทักษะเรื่องสุขภาพจิตแล้วผันตัว มาเป็นโค้ชเพื่อดูแลคนที่เหนื่อยล้าทางใจ นั่นคือสิ่งที่โลกต้องการ เพราะในยุคที่คนเคร่งเครียดแต่ไม่กล้าระบาย การมีคนหนึ่งที่เข้าใจและยื่นมือออกไป ก็อาจเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต มีตัวอย่างที่น่าสนใจของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ลาออกจากงานประจำในบริษัทโฆษณาชื่อดัง ทั้งที่มีเงินเดือนดี มีสวัสดิการครบ เพราะเธอรู้สึกว่าทำโฆษณาขายของ ให้แบรนด์ใหญ่ไปวันๆ ไม่ได้ช่วยอะไรกับโลกนี้เลย จนวันหนึ่งเธอเริ่มทำโครงการเล็กๆ คือการสอนเด็กยากจน ให้เข้าใจทักษะสื่อสารผ่านศิลปะ เธอไม่ได้เริ่มจากองค์กรใหญ่ ไม่มีเงินทุนอะไร มีแค่ใจและความเชื่อว่าเด็กเหล่านี้ควรมีเสียงในโลก เธอใช้สิ่งที่ตัวเองถนัด สื่อสารเก่ง มีหัวคิดสร้างสรรค์ สร้างกิจกรรมกับเด็กๆ และแชร์เรื่องราวเหล่านั้นบนออนไลน์ เธอทำต่อเนื่องจนกลายเป็นโครงการใหญ่ มีผู้สนับสนุน มีสื่อมารายงาน และกลายเป็นองค์กร ไม่แสวงกำไรที่คนอยากเข้าร่วม จากสิ่งที่เหมือนจะไม่ตอบโจทย์ตลาด แต่เพราะโลกต้องการมันมาก มันจึงเติบโตได้ เหตุผลที่การทำสิ่งที่โลกต้องการจึงสำคัญ เพราะในระบบเศรษฐกิจ ความยั่งยืนไม่ได้เกิดจากแค่สิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข แต่ต้องเป็นสิ่งที่มีผู้รับด้วย ถ้ามีคนรอรับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ มันจะมีโอกาสเติบโตเป็นธุรกิจ เป็นโครงการ หรือเป็นวิถีชีวิตที่เลี้ยงดูตัวเรา และคนอื่นไปพร้อมกัน การคิดแบบอิคิไกจึงเชื่อมโยงเส้นทาง ของหัวใจกับความต้องการของโลก เพื่อให้ความหมายของชีวิตไม่ใช่ แค่สิ่งที่เราชอบทำ แต่คือสิ่งที่เราสามารถสร้างคุณค่าให้โลกได้จริง ก่อนจะลาออกจากงานประจำ คำถามที่ต้องถามกับตัวเองคือ สิ่งที่ฉันจะไปทำนั้น โลกภายนอกเขาต้องการมันแค่ไหน ใครคือกลุ่มคนที่จะได้ประโยชน์จากมัน พวกเขาอยู่ที่ไหน พวกเขาใช้วิธีอะไรอยู่ตอนนี้ แล้วสิ่งที่ฉันมีจะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไง ถ้าไม่มีคำตอบที่ชัดเจน บางทีอาจต้องกลับไปถามใหม่ หรือทดลองเล็กๆ เพื่อดูว่าสิ่งที่คิดจะทำตอบโจทย์ได้จริงไหม อีกตัวอย่างหนึ่งคือชายหนุ่ม ที่ลาออกจากงานไอทีเพื่อไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ในชุมชน ไม่ใช่แค่เพราะเขาชอบกาแฟ แต่เพราะเขาเห็นว่าชุมชนนั้นไม่มีพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่มานั่งคุยทำกิจกรรม หรือแบ่งปันกัน เขาไม่ได้แค่เปิดร้านขายของ แต่สร้างพื้นที่ของการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นจริง ทุกคนเริ่มเข้ามาเพราะกาแฟ แต่กลับได้ความรู้กลับไปทุกครั้งที่มา นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ทั้งใจเขา และความต้องการของคนในพื้นที่ ผลลัพธ์ของการเลือกทำสิ่งที่โลกต้องการ คือความรู้สึกมีความหมาย และความมั่นคงทางจิตใจที่สูงขึ้น เพราะเราจะไม่รู้สึกเหมือนตัวคนเดียวในโลก ไม่ใช่แค่เราทำสิ่งที่เรารัก แต่เรากำลังตอบคำถามของคนอื่น ช่วยแก้ปัญหาให้สังคม และนั่นคือเหตุผลที่มันมักจะพาเราไปไกลกว่าการทำเพื่อตัวเองคนเดียว อย่าลืมว่า คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่คนที่มีความฝัน แต่คือคนที่สามารถทำให้ความฝันนั้น กลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยเสมอ ถ้าคุณกำลังคิดจะลาออกเพื่อหาสิ่งที่โลกต้องการ ให้คุณลองออกไปดูโลกจริงๆ พูดกับคนที่มีปัญหา ฟังเขาจริงๆ แล้วกลับมามองตัวเองว่าเราช่วยอะไรได้หรือเปล่า ถ้าคุณเจอมุมที่สิ่งที่คุณทำได้ ไปเติมเต็มในสิ่งที่คนอื่นขาด นั่นแหละคือ จุดที่น่าจะเริ่มต้นจริงๆ ได้เสียที 4. สิ่งที่สร้างรายได้ ก่อนจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อไปทำสิ่งที่เชื่อว่าจะสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งในคำถามสำคัญที่ต้องตอบให้ได้คือ สิ่งนั้นสร้างรายได้จริงหรือไม่ และพาคุณอยู่รอดในชีวิตได้หรือเปล่า คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือเรื่องของความมั่นคงในระยะยาว ความสามารถในการรับมือกับความไม่แน่นอน และโอกาสในการเติบโตในอนาคต งานที่สร้างรายได้ คือสิ่งที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ มีคนยอมจ่ายเงิน เพื่อแลกเปลี่ยน หรือมีศักยภาพในการต่อยอดเป็นโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืนได้ งานบางอย่างอาจดูมีความสุข แต่ไม่มีรายได้เพียงพอ งานบางอย่างอาจได้เงินเร็ว แต่ไม่มีอนาคต จึงต้องพิจารณาทั้งความสามารถในการเริ่มต้น รายได้ขั้นต่ำที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต และความเสี่ยงระยะยาวที่อาจเกิดขึ้น เช่น หากคุณลาออกจากงานประจำเพื่อขายของออนไลน์ แม้จะได้เงินทันที แต่ถ้าระบบไม่มีการจัดการต้นทุน หรือการตลาดอย่างเป็นระบบ สุดท้ายอาจประสบปัญหาหนี้สิน และความเครียดที่รุนแรง กว่าเดิม การคิดแบบอิคิไกจึงสำคัญมากในช่วงเวลานี้ เพราะมันเชื่อมโยง สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สร้างรายได้ ถ้าคุณจะลาออกเพื่อรายได้ ต้องแน่ใจว่าเส้นทางใหม่นั้น ตอบโจทย์อย่างน้อย 3 ใน 4 ข้อนี้ เช่น คุณอาจมีทักษะด้านการทำอาหาร และชอบทำอาหารมาตลอด คุณค้นพบว่ามีตลาดคนรักสุขภาพที่อยากกินอาหารคลีน และคุณสามารถวางแผนให้กิจการเล็กๆ นี้ กลายเป็นโมเดลธุรกิจในอนาคตได้ แบบนี้คือการลาออกที่ตอบโจทย์อิคิไกและมีความเสี่ยงต่ำกว่า ในโลกจริงมีตัวอย่างมากมาย ของคนที่ลาออกเพื่อสร้างรายได้ที่มากกว่า บางคนประสบความสำเร็จ แต่บางคนต้องกลับไปสมัครงานใหม่ ด้วยความเครียดมากกว่าเดิม เช่น ชายวัย 30 คนหนึ่งที่เคยทำงานสายวิศวกรรมเงินเดือนมั่นคง แต่ลาออกมาเปิดร้านกาแฟ เพราะคิดว่ารายได้จากการขายกาแฟจะดีกว่า ปรากฏว่าทำเลไม่ดี คู่แข่งเยอะ และไม่มีประสบการณ์ด้านการบริหารต้นทุน ทำให้ร้านขาดทุนภายใน ไม่ถึงปี ทุนเก็บหายไป หนี้สินเพิ่มขึ้น นั่นเป็นเพราะไม่ได้คิดให้ครบทั้งมิติของรายได้ ความเสี่ยง และการบริหารจัดการ หากคุณจะตัดสินใจลาออก ต้องถามตัวเองว่า งานใหม่นั้นมีรูปแบบรายได้ที่แน่นอนหรือไม่ มีแหล่งลูกค้าที่ชัดเจนหรือยัง และหากเริ่มต้นไปแล้วรายได้ไม่เข้าเป้า จะมีแผนสำรองอะไรไหม คุณต้องวางแผนเงินสดล่วงหน้าอย่างน้อย 6 เดือน เพื่อให้มีเวลาเรียนรู้และปรับตัว หากไม่มีแผนเหล่านี้ การลาออกเพื่อหาเงินมากขึ้น อาจกลายเป็นทางลัด สู่ปัญหาทางการเงินและความกังวล จุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ไม่ใช่แค่การกล้าลาออก แต่คือการวางแผน ลองผิดลองถูก และเข้าใจว่าเงินที่มั่นคงเกิดจากระบบ ไม่ใช่แรงฮึดเพียงช่วงสั้นๆ ดังนั้น หากอยากลาออกเพื่อสิ่งที่สร้างรายได้มากขึ้น ต้องไม่ใช่แค่เลือกตามอารมณ์หรือแรงบันดาลใจ แต่ต้องเลือกอย่างมีข้อมูล หลักฐาน และความรู้รอบด้าน สุดท้าย ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ